นิทานให้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกลับมาที่บ้านแม่ทุมอีกแล้วครับเพราะว่า มื้อนี้แม่ทุมเพิ่นสิมีแนวทางดีๆให้พี่น้อง FC ครับ มาฟังความฝันแม่ซุ่มเด้อพี่น้องครับมาฟังความฝันแม่ทุมครับ โค้งสุดท้ายครับ อาจสิแม่ทุมอาจสิเล่านิทานให้พี่น้องฟังครับเอาตามส พาโชคมาครับไปฟังนำกันครับ
สวัสดีค่ะแม่ทุม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่ทุมครับ
FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาฟังนิทานเด้อค่ะเด้อ FC เอ้ย แม่ทุมสิเว้านิทานสู่ฟัง
ครับมื้อนี้คือสิมีนิทานดีๆให้พี่น้องฟังเนาะแม่ทุมครับ
ค่ะมีนิทาน นิทานคักๆหลงมือนี้
มีตัวเลขนำบ่แม่ทุม
มี
นานเห็นบ่พี่น้อง FC ครับ มาหาแม่ทุมต้องมีแนวดีครับ
ค่ะมีฮอดตัวเลขเวลามันขึ้นบ้านนี่ แม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันแต่ว่าโอ้เห็นคักเห็นแน่โพดด้วย
ฝันแม่นบ่แม่ทุม
ฝันคักๆ
ป้าด
แม่ทุมฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝัน
คือเป็นตาอยากฟังแท้
อัน อย่าว่าฝันยาวเด้อเพิ่นสิว่าเราบ่หลับบ่นอนบ่มีแต่ฝันหมดคืนบ่เพิ่นสิว่า
ก็ดีตัวฝันอยู่หมดคืนบ่หลับบ่นอน
อันฝันว่าอัน
เดี๋ยวได้คุณแม่
กับหลานสาวเฮียนนี่ล่ะ ขี่จักรยาน อันจักรยานสองคันมันต่อกัน อันจักรยานน่ะ เขาก็ขี่คันของเขาโตก็ขี่คันของโตบ่วันนี้เขาว่าแม่ป้าเจ้าก็ปั้นซอยข่อยได้ไปหยังข่อยนักว่าซั่น <laughs> เอาปั้นกับปั้นอยู่นี่เด้ว่าซั่นวันนี้อัน เขาก็ปั้นโตก็ปั้นไปเนาะหนทางก็บ่กว้างดิพ่อหลมรถนี่ล่ะเขาหอดบ่พาซ่อนซะได้จักหม่อง
อืม
ไปลิ้ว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 ไป เราไปจอดมันหัน วันนี้มันสิมีต้นไม้ต้น <coughs> 10 คนโอบก็บ่ห่ม
จ้า
มันก็ กิ่งสาขาลงมามุ่งอื้อคืออยู่บ่ วันนี้อันผู้หลานนี่จักมันหายไปไสบ่เห็น เอิ้นหาจังได๋ก็บ่ปาก ว่าสิปากขึ้นเพิ่นมันเสียงลูกไส้ เอามึงน้อยมึงมาแต่หึงบาดนี้โอ้ยข่อยมาก่อนเจ้าเพิ่นว่าซั่น มึงมาแต่ไสซั่นเดียวนี่ข่อยมาแต่เฮียนหลังนั้นเพิ่นเอาอันนี้ให้ข่อยว่าซั่น เพิ่นเอาแนวอัน ต้อนกเขาให้มันแหม
อืม
เอามาอ้างแม่แล้วมันก็จักมันไปไสข่อยสิเลาะเล่นอยู่นี่ล่ะว่าซั่น บาดนี้รถย่างไปอ้อมไปอัน ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นล่ะอ้อมลงไปเราไปเห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อันมันเป็นซีแก่จังซี่ล่ะบ่อน้ำน้ำใส ใส
จ้า
เขาเราเขียนไว้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นเขาว่าเขาเขียนป้ายขึ้นไว้น่ะ วันนี้โอ้ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าเป็นตะขอเลขได้แถวว่าซั่น ก็เลยไปนั่งคุกเข่าลงก็เลยไปยกมือไหว้ ภาษาธุแม่เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยปู่ย่าตายายสิงสถิตอยู่นี่คันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนี่ยขอเลขขอเบอร์ได้เป็นหยังขอโซ่ขอลาภนั่นได้เป็นหยังว่าซั่น ก็ไปยกมือขึ้นจังซี่ล่ะ
จ้า
บาดนี้อัน ก็เลยไปก้มลงเบิ่งน้ำโอ้ยน้ำก็จะมาใสแถวว่าซั่น บาดนี้ บนร่างท่านละเห็นตัวเลขไหลออกมา สี่มากกว่าไหลวืดวืดมาก
ค่ะ
มายั่งอยู่ในเลขสี่
โอ้
บาดนี้ไหลมาอีกตัวที่สองเลยบาดนี้ ตัวที่สองนี่มายั่งอยู่นี่ เป็นคือไพ่อันนั้นไหมมันสิเป็นงูกลมแล้วสิมีขีดเครื่องสิไหม
เป็นคือตัวตัวหยังก็ภาษาอังกฤษ
ตัวอีหยัง
ตัวกลมๆแล้วขีด
เออ
คิว
คือตัวคิ้วนี่วะ
จักมันคิ้วนี่บ่คิ้วแล้วก็บ่จักแล้วบ่ฮู้จัก แต่ว่าเคยเห็นอยู่น้ำไผ่
อุ้มโตภาษาอังกฤษบ่ฮู้
อีอุ้ม
เออสิแม่น
เอาเอิ้นอีอุ้ม
<laughs> บาดนี้มันอะไรมาอีกบาดนี้ ตัวที่สามเนี่ยเป็นเลขแปดบาดนี้ เป็นเลขแปด แต่ว่าแปดตัวเลขแปดตัวแดงแดง
โอ้แสดงว่าแปดมาแห้งตัวนี้แม่ทุ่ม
แปดมาแห้ง
อันสี่น่ะธรรมดาอยู่ อันตัวนี้ก็ธรรมดาอยู่ อันแต่ว่าเพิ่นคือแปดนี่เพิ่นตัวแดง
ครับ
วันนี้อัน โอ้ยลูกหลานสมาปึกเถอะเนาะบัดนี้บ่ได้เรียนหนังสือ มันแม่นตัวหยังเนาะบัดนี้ตัวยกเครื่องนี่ว่าซั่น อันผู้ขาขอไม่ได้เป็นหยังเนาะผู้ขาขอตัวไม่แน่ตัวยกเครื่องเลยขอไม่แน่ว่าซั่น บัดนี้ไหลมาอีกบัดนี้
จ้ะ
ไหลมาอันใต้ดิบัดนี้ข้องที่ใต้บรรทัดที่ใต้ทางใต้มาทางใต้ดิบัดนี้
โอ้ทางใต้
ซี่ก็มองกล้องมองกล้องมาอีกมาจอดอยู่ซื่อกันบัดนี้
อืม
มาอีกตัวที่สองก็คือเก่านั่นล่ะ มาคือเก่า
เป็นศูนย์ตัวหันให้แม่นตัวนั้น
จ้ะ
เออวันนี้ตัวที่สามมาอีกก็ แปดก็มาอีกคือเก่ากับตัวแดงคือเก่า
ตัวเลขสี่นี่มาคู่กันมาอยู่ใต้กัน
เออ มัน
ที่แรกมาสี่มา
สี่มา
แล้ววันนี้เที่ยวที่สองนี่สี่มาก็มาหยุดอยู่ใต้กันลงมา
หยุดอยู่ซื่อกัน
โอ้
ตัวที่สองมาก็มาอยู่ซื่อกัน ตัวที่สามมาก็มาอยู่ซื่อกัน แต่ว่า แปดมาที่หลังนี่ตัวแดงคือเก่า
คือเก่าเป็นเลขตัวเก่า
คือเก่า เป็นเรื่องตัวเก่า ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งโอ้ยปู่ย่าตายายเอ้ยคือมาแต่ตัวเก่าผู้ขาสิให้ผู้ขาซื้อตัวได้
เบิ่งแม่
ผู้ขาขอไม่ได้เป็นหยังเนาะว่าซั่น
<laughs> ยังไหวเรา
คันว่าบ่น้ำศักดิ์สิทธิ์อีหลีคือว่าให้ศักดิ์สิทธิ์แล้วผู้ขาบ่ได้เรียนหนังสือทุกปู่เอ้ยก็เว้าไปเนาะ ขอไม่แล้วตัวกลางนี่ เอาให้มันสัดๆว่าซั่น
จ้ะ
อันซี่ผู้ขาก็ฮู้จักว่าซี่แล้วอันอยู่เครื่องเนี่ยมันแม่นอีหยัง
โอ้
คันนบมือขึ้นขอเพิ่นอีกแม่นบ่ ผู้ขาขออันแจ้งๆเป็นแปลนได้ถอว่าซั่นปึกท่านี้ว่าซั่นก็ยังว่าบ่ได้เรียนหนังสือก็ว่าจังซี่เนาะ ว่าท่านโดนขึ้นเทิงไปได้บาดนี้บ่ได้ลงไตได้ขึ้นเทิงบาดนี้เอา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาสี่มานี่มันอยู่ตรงกันพ่อบ่อยู่อีกได้บาดนี้
ตรงกันคือเก่า
ตรงกันคือเก่า บาดนี้ตัวที่สองมาอีกปั๊บมาอีกเลขหกเพ้อเวอร์บาดนี้ เลขหกเพอเวอร์เลย
โอ้เป็นหกบาทเนี่ย
เป็นหก
ครับ
เพิ่นจะเป็นเพิ่นบังไว้คักเนาะอัน
ที่ว่าเป็นตัวคิ้วน่ะเพิ่นขีด
คล้ายๆตัวคิ้วครับ
เพิ่นบังไว้แม่นบ่
เพิ่นบัง
เออบานนี้แปดก็นำก้นมาอีกมาอยู่ซื้อกันอีกก็โตแดงจึงครึ่งอีกตัวเลขแปดนี่
ตัวคือเก่าแต่ว่ามาเด่นตั้งแต่เลขหก
คือเก่า แม่น
เด่นขึ้นมา
เออมาเปลี่ยนตัว
มาเปลี่ยน
มาเปลี่ยนเป็นหก
จ้ะ
เออมาเปลี่ยนเป็นหก บานนี้ก็เลยว่า โอ้ยปู่เอ้ยว่า
เอานั่ง
ครับครับนั่งรถแม่
ซั่นว่า เห็นคักแล้วละบาดนี้ว่าซั่น
จ้า
ใหญ่หาเขี้ยว
ว่าอัน ลูกหลานนี่อัน เห็นคักแล้วละบาดนี้สิบอกแต่ที่แรกก็บ่บอกเนาะว่าซั่นว่าเว้ากับเพิ่นนะ
อืม
สิบอกแต่ที่แรกก็บ่บอกน้ำปู่เอ้ยว่าซั่น บาดนี้อันเห็นคักแล้วละบาดนี้ฮู้จักแล้วละบาดนี้ว่าซั่น
จ้า
บาดนี้บ่ทันโดนดิมัน เสียงแฮมแหม <coughs> ว่าซั่น อันผู้แม่ก็ยังยกมือเพราะว่าอยู่สอบท้องลูกได้บัดนี้มึงอย่าฟ้าวมา กูสิขอเลข <laughs> ลูกก็ว่าปากได้บัดนี้
อยู่ในความฝันน่ะ
<coughs> อยู่ในความฝัน
โอ้
บัดนี้ <coughs> อีก มึงอย่าฟ้าวมา <laughs> แม่ก็ยกมือพ่อว่าอยู่จังซี่ล่ะ
จ้า
อัน อย่าฟ้าวมากวนสิขอเลขว่าซั่นอันผู้แม่ว่าได้บาดนี้ลูกก็ว่าว่าจังใดได้บาดนี้ อันบ่ทันโดนนี่บาดนี้เปลี่ยนเสียงอะแฮมบาดนี้ อือหือว่าซั่น
บ่แม่นลูกซะแล้วบัดนี้
บ่แม่นลูกซะแล้วบาดนี้เอ้าคือเสียงจังซี่เนาะบาดนี้คือบ่เสียงคือเก่าว่าซั่น ก็เลยเหลียวขึ้นไปเบิ่งโอ้ยขนหัวลุกยาบโดนในฝัน
อืม
เดี๋ยว ผ้ามัดอยู่แขนก็ขนหัวลุก ผ้ามัดอยู่แขนก็ซ้ำมาย่อยลงเนาะ
อืม
พวกนี้ก็ย่อยลง บัดนี้ก็มีผ้าคาด คาดนี่คาดนี่ลงมานี่แล้วก็มีคาด
โอ้คาด คาดแบบนี้คาดแบบนี้
คาดจังซี่
อ้าว
เออ บัดนี้ก็ไม่มัดเอวพร้อมแต่ว่าอันนุ่งอยู่นี่จักมันหยังนี่แต่ว่าบ่มีเสียดิ บ่มีเสียมีแต่อันผ้าคาด
มีแต่แนวขาด
มีแต่แนวคาด บัดนี้ อันอยู่หัวนี่ก็คาดคือกัน เนี่ยคาดคือกัน มันอีหยังวุฒิสักลักขึ้น
เป็นหัวน้ำบ่แม่ทุม
เป็นน้ำหนาม เป็นนาผู้ให้ให้ดอกเป็นตะดุตะให้ให้ เป็นคือจังพวกกินแดงนี่แม่
อืม
เป็นจังสั้นล่ะ อ้าวก็เป็นจังซี่เนาะบาดนี้ว่าซั่น บาดนี้อัน จะมันไปจังใด
ไอ้เพิ่นดื้อ
จะมันไปจังใดล่ะหึ
เปิดอันนี้บ่ได้
เห็นอันนั้นแล้วนะ
แม่
เราสิเคี่ยวหมาก ยายเราหูดี เจ้าย่างอ้อมไปทั้ง อันลูกผู้ชายผู้นั้นน่ะว่ามันผู้น้อยๆดิ อยู่กกไม้ติดอยู่ต้นไม้พอดี ติดอยู่ต้นไม้เท่าตาเพิ่นน่ะนะ เหลียวเหลียวเบิ่งอยู่ตาเพิ่นน่ะเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่เหลียว
ไปเราดื้อดื้อ
จ้ะ
เบิ่งอยู่บ้านนี้ความย่านเนาะ กระโดดหูเมียโลด
จ้ะ
กระโดดหูเมีย กระซ้ำนี่ละฝัน <laughs> โอ้ยฝันกับฝันคักฝันแนวอุบัติ
ตัวเลขมัน
468 486
468
468
ที่แรกเอาเป็น408นำเนาะ
ฮะ
เอาเป็น408นำเพราะว่ามัน
เอาตัวนี้แล้วว่าต้องไปเอาไปแล้ว
คล้ายๆบ่
ว่าอันขึ้นที่แรกขึ้นที่แรกมันสิมีซีมาก่อน
อืม
แล้วก็ตัวอยู่เครื่องเนี่ยมันเป็นคือตัวนั่นล่ะ
ตัวคิ้วตัวคิ้ว
มันบางมันบางคือตัวคิ้ว
เออ เออ นั่นล่ะ
แสดงว่ามันตัวนี้ล่ะตัวชัดๆหลด 468นั่นแหละ
สี่
เอาคือเอาซีไปทั้งนั้นโอ้
เอาสี่ขึ้นก่อนแหมแม่ทุ่มว่า
ซีซีมันแลนมาก่อนดิ
ก็แล่นมาก่อนมันก็แม่นมาซั่น
บ่ละ
บ่มันสิอยู่พี่แล้วว่าโอ้พี่
ซีอยู่พี่เออซีอยู่พี่
แปด
แปดขึ้นก่อนเนาะเอาตัวเก้านี่ละ
เออแปดเออ
864บ่ 864
แปด
64
หก
เออเออนั่นล่ะมันจังถือกเออนั่นล่ะ
สี่ จ้า
ก็ตัวเดียวกันก็
ตัดลงไป
เออตัวเดียวกันแล้วแต่ว่าเอาให้มันตรงเอาตรงคือสี่แลนมาก่อนจังซี่นะเออสี่แลนมา
อืม
จ้า
ก่อน
นี่เนาะ
จ้า
ถึกแล้วมันบ่แม่ทุ่ม
ตัดเลน
สี่แลนมาก่อน
เอาขันตัดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาตัดเบิ้ง
ตัด ตัดเบิง
86 84
6446
บ้านนี้เมื่อวานนี่
แปดหก
หลานชายเพิ่นมาจากอุดรก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นอันขึ้นไปหน้าเพิ่นมืดหนึงที่เพิ่นว่ามันเพิ่นเฝ้าเมียซื้อเลขบ่ว่าเพิ่นมักอยู่ว่าซั่น
แปด สี่
แม่ทุม บอกเพิ่นมักแต่ตัดออกมาแล้ว
โอ้ สัวจัก
โอ้ ว่าเพิ่นมักนี่ติก็มัก64นี่แหล้ว
เมียใจเนาะ
มัก64 มาครับ
มันมัก 64
มัก
ขีดเส้นใต้
มันออกบ่
64
มันมัก64นี่ล่ะ แต่ว่า8นี่อัน8มันบ่8นี่มันอัน เลข8มันบ่คือหมู่เนาะมันออกไหลออกมามันตัวแดงจึงครึ่งเนาะ
ตัวแดงจึงครึ่งได้ที่ 8
ค่ะ
ตัวแดงเจียงเครื่องก็แปลว่าแปดเป็นหลักนั่นแหละ
อืม สิเอา8นี่หยังละบาดนี้
84เนี่ยเพราะมันอยู่ในนี่เลย
ตัดเอาโลดเนาะ
แปดสี่แปดหกนี่แล้วแม่ทุ่ม86นี่แหละมา
เออ
84 86นี่ละ
แรง
ตัดเอาโลดแล้วหกประตูโลด
ครับ
สิไปยี่ใส่อยู่มื้อนี่
นี่แม่นบ่ จับให้ในแม่ทุ่ม
นี่ละ864นี่ละ อันตัวกลับมันก็คือ468เนาะ
จ้าเพิ่นให้เพิ่นกลับเอาเฮาสิกลับเอาบ่
ว่าให้เพิ่น
บ่ให้เพิ่นกลับเอา
บ่ยากดอกพี่น้อง FC เพิ่น
อืม
เพิ่
เออ
ฟ้องปานยัง
นแฮงปองดอกเนาะ
มันยังกว้างดอก
เอาเรื่องขึ้นไปหาแม่ทุม
ฮะ
อัน
เอาเรื่องหัวมันลงไป
เออ มันสั่นล่ะแม่ทุ่ม
มันสิบ่
เข้าบ้านแล้วมันไป
จ้า เปล่าเด้อ โอ้ย
อันว่าเพิ่นน้ำบ่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เอามือไปฝ้ายฝ้ายอยู่สะอ่อนไหลใสไหล
โอ้น้ำใสงามติ
เอาหันเข้าไปแล้วบ่ยัง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ปรากฏว่าอยู่ไสแม่ทุมคิดว่า
อันอยู่อันใต้ห่มไม้นั่นล่ะ
ต้นไม้ใหญ่บ่แม่ทุม
ใหญ่10คนโอบก็บ่หุ่มพุ่นล่ะ
บู๊ยแม่ทุมคือฝันดีแท้
ต้นนบัก
ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่
บ่เคยเห็นจักเที่ยต้นไม้ต้นนี้น่ะ
แต่ว่างวดนี้สิยิ่งยี่ใส่อยู่ที่แม่ทุม
สิยิ่งยี่ใส่จักสองตัวอยู่
<laughs> แม่ทุมสองโต
64แหละที่แม่ทุม
คิดว่า
คิดว่า64แหละที่
ค่ะ
แม่ทุมมัก
8 6 8
มากหลาย 64
64
4
นี่
หลายเนาะค่ะ
6 4
พี่น้อง FC กับไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อ
เฮ็ดเที่ยงๆนะแม่
ตัวเลขของแม่ทุมครับ
เรียงไปทางใด
สวยสวย ตัวเลขสวย
นี่แหละเด้อคือความฝัน
แม่ทุมก็สวยคือกัน
ของแม่ทุมขึ้นมาบาทได้สามเที่ยว
ตามเที่ยว
ก็มาแต่ตัวเก่า
มาแต่ตัวเก่า
บาทนี้ ก็เลยว่า ลูกปึกหลายปูติ ขึ้นมาชัดๆแน่ว่าจัน ขึ้นมาบาทที่สามที่แม่ทุมขอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเพิ่นเลยมาเขียนเลขหกให้
มันเขียนเลขหกให้ตะกี้มันเป็นตัวอันนั่นล่ะตัวอันกลมๆ
ตัวกลมๆแล้วมีขีด
แม่น
จ้ะ
บ่เฮ็ดให้อัน FC เบิ่งเด้อเว้ยมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่ แล้วมันสิขีดมาจังซี่นี่
จ้าตัวคิ้ว
นี่ แม่นอันนี้เป็นแปดเขียนกับบ่ตรงบรรทัดนี่ปานคนตาบ่ดีเลย
เอามันเป็นศูนย์ตัวหัน
มันเป็นศูนย์นั่นแหล้ว
มันเป็นศูนย์ตัวแม่ทุม
เออมันสิขีด
ก็นั่นล่ะก็ยังว่าเขียนศูนย์น้ำบ่เจ้าเพิ่นว่าบ่ให้เขียนเพิ่นว่า
นี่มันเป็นจังซี่
มันบางไว้
เออเพิ่นวันนี้ว่าบ่ได้เรียนหนังสือ ฝึกหลายบ่ได้เรียนหนังสือก็เลยขอเพิ่นใหม่ ขอเพิ่นใหม่เพิ่นก็เลยให้ตัวนี้นี่นี่ให้ตัวนี้ นี่เพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนจากนี่มาเป็นตัวนี้นี่นี่
จ้าขีดเส้นใต้ไว้ตัว เออนั่น
ตาเข
ที่
เขียนขีดว่าถือขีดตรง
แรกเพิ่นสิเขียนให้แบบนั้นโอ้ไหลมาไหลมาเนาะบ่แม่นเขียน
ที่แรก มันไหลมามันไหลมามันสิซีมาก่อน
จ้า
ตัวที่สองกับตัวนี้แล้วมันก็สิขีดจังซี่
จ้า ค่ะ
เออแต่ว่าตัวนี้ก็มา นำคนมานี่แต่ว่าตัวนี้นี่แดงจึ้งครึ่งนี่
จ้าตัวมาน้ำก้นนี่แดงจึงครึ่ง
เออตัวแปดนี่แดงจึ้งครึ่งนี่ นี่แต่ว่าอันสองตัวนี้ธรรมดานี่แต่ว่าพิษแต่ตัวนี้มันตัวแดง
จ้า จ้าแต่ตัวยุคกลางนี่เป็นปัญหาแม่ทุมก็เลยขอซ้ำ
เนี่ย เลยขอซ้ำอีกว่าอันผู้ขานี่ปึกหลายว่าได้เรียนหนังสือ
เนาะค่ะ
ขอให้มันชัดๆแน่ว่าสั่นขอให้มันชัดๆแล้วตัวยุคกลางนี่มันตัวใดแท้ วันนี้มันก็ไหลขึ้นมาใหม่แม่นบ่
จ้ะ
ไหลมาใหม่ก็สี่ก็มาคือเก่านี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเครื่องนี่ตัวหกนี่มาแทนตัวนี้นี่เลยเป็นเลขหกนี่
จ้ะเลยเป็นตัวนี้
เลยเป็นตัวนี้วันนี้แปดก็ไหลมาน้ำก้นกันกับตัวแดงจึงครึ่งคือกันนั่นละเนี่ย แต่พอแต่เลขแปดนี่ออกมาสามเที่ยนี่แดงเบิด
อืม
มาเปลี่ยนแต่หก
เปลี่ยนแต่หก
แปดมาแห้งแปดมาแห้ง
นี่มาเปลี่ยนแต่หกเปลี่ยนหกมาเปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็นหกนี่
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
เอากระซับซื้อก็มีหกชุดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ให้เพิ่นกลับเอาเนาะให้
ค่ะ
เอาให้พี่น้องไปตีเอาตัวอยกกลาง
พี่น้อง FC กลับเอา
เออตัวยุคกลางนี่
นี่ครับ
FC สิว่าอีหยัง สิว่ามันเป็นอีหยังก็ว่า แต่ว่า แม่ทุมนี่บ่ฮู้จักว่าเป็นตัวอีหยัง ขอไม่เพิ่นเลยเปลี่ยนให้เปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็น
เอาพี่น้องเพิ่นปองอยู่ดอกเพิ่น
ตัวนี้ เออ
คันว่าศูนย์เพิ่นมาขีดครึ่งแม่ทุ่มก็เลย
เออคันว่าเลขศูนย์เพิ่นมาขีดเครื่องมันเลยตีบ่เป็นว่าสิเป็นเลขอีหยัง
จ้า
ก็เลยขอใหม่
จ้า
ขอใหม่ขอครั้งที่สาม
อุ้ยตาย อุ้ยผู้ค่ะ
ตัวเน้นตัวนักตัวมักตัวชอบคือ64เนาะแม่ทุมเนาะ
แม่น
ครับก็ขอบคุณแม่ทุมหลายๆเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับที่มาให้แนวทางครับ
ค่ะ
แม่ทุมมีหยังสิเว้ากับพี่น้อง FC บ่ค่ะ
ก็นี่ล่ะคือฝันเว้าให้ฟังนั่นล่ะ แต่ว่าเลขนี่เพิ่นบ่ได้เขียนให้ดอกมันไหลมา อยู่ต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะอยู่อันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันไหลเป็นโตเป็นโตมา มันขอครั้งที่หนึ่งมันก็ไหลมาเป็นตัวกลมๆเราขีดเครื่องให้เรา แม่ทุมก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นเลขอีหยัง ก็ขอครั้งที่สามเพิ่นก็ไหลมาคือเก่า โอ้ครั้งที่สองน่ะครั้งที่สามวันนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนจากอันกลมๆมีขีดอยู่เครื่องหันมาเป็นหกให้ ว่าบ่ได้เรียนหนังสือ ฝึก เพิ่นก็เลยเปลี่ยนตัวให้เป็นมาเป็นหก แล้วก็ FC สิตีว่าจังไดก็ ตีเบิ่ง คันว่าถือว่าแม่นก็อย่าว่ากันมันเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะแม่ทุมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง
เป็น แนวทางเออให้ไว้เป็นแนวทางว่าถือก็อย่าว่ากัน อันคือเพิ่นว่าล่ะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานคือเพิ่นว่าแล้ว <laughs> มันก็เลยก็ ตัดเอาแต่ว่าเลขแปดนี่ไหลออกมาสามเที่ยนี่แต่ว่าเลขแปดนี่แดงจึงเครื่องเลขแดงอยู่ตัวเดียวคือเลขแปด
ค่ะ
เออ FC สิตีว่าอะไรก็ ตีได้ตามสบายใจ <laughs> แม่ทุมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกตัวใด <laughs> ก็มีตอนนี้แหละเด้อ FC เด้อขอให้สุขๆมันหมานเด้อ ลำรวยลำรวยปังๆ <laughs> เอาเท่านี้ละ
ครับขอบคุณแม่ทุมหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
แต่ขอบคุณแม่ทุมหลายๆเด้อที่มาแบ่งปันแนวทาง
จ้า